เม็ดทรายนับไม่ถ้วนจำนวนทราย คนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่า คนจะแกร่งก็เพราะผ่านกาลเวลา คนจะกล้าก็เพราะผ่านความอดทน Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญาบังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น เครื่องรางนะครับนะของครูบาอาจารย์นะครับ โดยเฉพาะก็คือที่วางอยู่หน้ากล้องขณะนี้นะครับ ก็จะ เป็นมีดปากกานะเป็นมีดปากกา จิ๋วนะครับนะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ พูดถึงมีดปากกานะครับก็จะมีด้วยกันหลากหลาย เช่นปากกาด้ามงาฝักงา หรือว่าจะปากกาด้ามไม้ฝักไม้นะครับที่วางไว้ ให้ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะ อ่าแล้วก็จะเป็นปากกาเขาเรียกว่าด้ามจำปีนะครับนะด้ามงาฝักงาเช่นเดียวกันนะครับนะ และก็ที่วางไว้ตรงนี้ก็จะเป็น เข็มขัดนะครับจะเป็นเข็มขัดของหลวงพ่อเดิมนะ เข็มขัดทำด้วยงานะครับนะ ทำด้วยงานะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสก็คือได้เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับเอามาให้ท่านได้รับชมนะ ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีนะต้อนรับทุกๆทท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ วันนี้ผมเองก็จะนำเอาเกี่ยวกับมีดปากกานะครับนะ มาให้ท่านได้รับชมนะ ก็จะเป็นมีดปากกา เล่มนี้นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะครับนะเป็นเล่มนี้นะครับเป็นเล่มนี้นะ อ่านะครับก็ ขออนุญาตหยิบขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี่นะ อ่าเป็นมีดปากกาจิ๋วนะครับนะรวมด้ามฝักก็อยู่ประมาณ อ่าสี่นิ้วกว่าๆนะครับนะ อ่าก็คือมีดปากกาจะไม่เกินห้านิ้วนะครับนะอ่าถ้าเกินนั้นไปก็จะเป็นมีดพกพานะ นี่เป็นมีดปากกาด้ามงาฝักงานะครับนะ อ่าก็ เดี๋ยวจะขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนะ มนต์เสน่ห์ของมีดปากกาเล่มนี้นะ เป็นมีดปากกาสองกษัตริย์นะครับมีดปากกาสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินอ่า อ่านาคกับเงินนะ อ่าหากเล่มไหนที่มีทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันนั้นเขาเรียกเป็นเป็นมีดสามกษัตริย์นะ อ่านี่นะครับก็ พยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ดูนะ วัตถุประสงค์นะครับในการทำคลิปทำวิดีโอก็หลักๆเลยก็ต้องการที่จะนำเอาเกี่ยวกับ วัตถุมงคลนะครับของครูบาอาจารย์นะ โดยเฉพาะก็คือหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะที่ผมมีอยู่นะ ก็ล้วนแต่ว่าเป็น ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับที่สำคัญก็อยู่ในสายเดียวกันนะครับนะ กับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ ผมเองก็พยายามจะนำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับให้ท่านได้รับชมนะ เป็น ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะเอามีดปากกาเล่มนี้นะครับมาให้ท่านได้ชมนะ ก็ที่สำคัญนะครับเวลาเข้ามาทำคลิปทำวิดีโอนี่ก็เน้นจะให้ท่านได้เข้ามาศึกษานะ อ่านะครับนะก็ นำสิ่ง ที่ผมมีอยู่นะครับนะเอามาให้ท่านได้รับชมได้ศึกษานะ ที่สำคัญก็จะไม่ได้บอกว่ามีดแต่เล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะก็จะไม่ได้พูดนะ ส่วนใหญ่จะให้ท่านได้ชมด้วยมุมมองด้วย สายตานะครับนะอันแหลมคมของท่านก่อนนะ หากท่านชมแล้วนะครับเมื่อท่านติดตรงไหน หรือว่ามีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับนะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับนะ ในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวนะครับและคำตอบเดียวที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบนะฟังดูผิวเผินดูเหมือนว่าจะดีนะครับนะแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือมันเป็นคำถามและคำตอบนะครับที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกจะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ อ่าก็ส่วนใหญ่ครับคนที่ถามเข้ามาก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะ อ่าก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะ อ่าก็คือ อ่าบางท่านก็ เขาเรียกว่าได้มีดนะครับเขาเรียกว่าถูกๆมานะ อ่าเขาเรียกว่ามีดที่ต้องเรียกว่ามีดที่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับสร้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็นำมาถามนะครับจริงๆก็ ถ้าตอบไปก็มันก็ไม่ดีนะครับนะมันก็ไม่ดีนะ อ่าก็วันนี้ถ้าเรา มีดหลวงพ่อเดิมนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนี่เปรียบเสมือนถ้าเป็นแบรนด์ยี่ห้อของรถนี่ก็เป็นแบรนด์ยุโรปนะ อ่านะครับก็หมายความว่าเป็น เป็นแบรนด์ที่ คนนิยมกันนะครับนะ อ่าก็คือที่สำคัญนั้นราคานะครับนะราคาจะไม่มีถูกเลยถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะ อ่าถ้าราคาก็เปรียบเสมือนรถยุโรปนะครับนะ อ่าบางท่านก็ไป อ่าเขาเรียกว่า อ่าไปซื้อราคา แบบไหนมาเราก็ไม่ทราบนะครับนะ อ่าแล้วก็นำมาถามอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่านะครับก็อันนี้ก็จะไม่ได้ตอบนะครับนะ อ่าต่อไปก็ผมว่า คนรับฟังรอฟังอยู่ก็เหมือนไปทำลายนะเหมือนไปทำลายนะครับนะ อ่าก็เป็นอันว่านะครับก็จะไม่ได้ตอบนะที่สำคัญนะครับเซียนก็ถ้าเป็นเซียนจริงๆเซียนมืออาชีพนี่ก็ เขาจะไม่ไปตอบสิ่งเหล่านี้ให้กับใครนะเพราะฉะนั้นจะว่ามันเป็นการไป ทำลายหรือเป็นการเสียมารยาทว่ากันง่ายนะครับนะ อาจจะไม่ไป ละเมิดนะ ไป วิพากษ์วิจารณ์สมบัติของท่านอื่นว่ากันง่ายนะครับนะอันนี้ก็เรียนทุกท่านเอาไว้เอาละนะครับก็ พูดมาแป๊บเดียวนะก็ปาเข้าไปแปดนาทีกว่านะครับนะ เมื่อท่านดูภายนอกไปแล้วนะครับก็ที่นี่เราก็มาดูในส่วนของภายในนะภายนอกถือว่า แหมนะครับนะทุกส่วนนะ ก็ทั้งปลายของฝักและก็ โคนของฝักถือว่ายังครบถ้วนสมบูรณ์นะ ทีนี้เรามาดูนะครับพอดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับก็มาดูในส่วนของภายในนะ อ่ามีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดยุคกลางนะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแล้วก็เป็นศิลปะนะเป็นชิ้นงานของ อ่าช่างสอนนะ อ่าเป็นตอกลายเสมาใบโพเอาไว้นะครับเสมาใบโพเต็มใบนะ เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะ อ่านี่สันมีดจะหนามากนะครับเฉพาะใบนะครับมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่ สองจุดห้า นะรวมนับฝักก็ ตีซะห้านิ้วนะตีห้านิ้วนะครับนะขาดห้านิ้วนิดหน่อยนะ อ่านะครับนะมีดปากกาก็ อาจจะมีไซส์นะครับนะอยู่ประมาณนี้นะ อ่านะครับนี่เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะ อ่าเป็นงานของช่างสอนนะครับพูดถึงช่างสอนก็ เป็นช่างที่เรียกว่านะครับในเรื่องของศิลปะนะครับนะ อ่าเรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะเป็นเบอร์ต้นๆของ อ่าเขาเรียกว่าหลวงพ่อเดิมนะ อ่าเป็นช่างที่หลวงพ่อเดิมได้คัดสรรได้คัดเลือกนะครับนะ อ่าเอาไว้นะครับในยุคนั้นนะก็จะมีหลายท่านด้วยกันนะเริ่มต้นตั้งแต่ช่างชิมนะครับนะมาช่างสอนนี่แหละนะแล้วก็ไปช่างแม้นช่างไข่ อ่าช่างทินช่างถมนะครับนะ อ่าก็แล้วก็อีกหลายๆช่างนะครับที่ไม่ได้กล่าวนะ <coughs> นะครับให้ท่านได้ทราบนะครับนะแต่หลักๆนะครับที่หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกเอาไว้ก็อยู่ประมาณนั้นนะ อ่าเป็นช่างที่นอกจากมีฝีมือนะ อ่าค่อนข้างดีนะครับนะที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของความซื่อตรงความซื่อสัตย์นะครับต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะ อ่าเป็น ช่างที่มีคุณธรรมนะครับค่อนข้างสูงนะ อ่า หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกเอาไว้เพื่อที่จะตีมีดส่งให้กับทางวัดหนองโพของเรานะ อ่าที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็เป็นช่างยุคกลางทั้งหมดนะครับนะอ่าเป็นช่างยุคกลางทั้งหมดนะ อ่าที่ผมวางนะครับนิ่งๆนะครับนะให้ท่านได้ชมก็จะให้ศึกษาในเรื่องของคราบไคลความเก่า <coughs> นะ อ่าหลักในการเข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็จะมีสามหลักด้วยกันใหญ่ๆนะ มีดหมอจะมีไม่เยอะนะครับนะ สิ่งแรกก็คือจะต้องดูมาพิจารณานะครับในเรื่องของความเก่านะ มีความเก่ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับนะ โดยพ่อมีดยุคกลางเนี่ยก็นะครับถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับนะไปจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะ ก็ มีอายุประมาณ แปดถึงเก้าสิบ ปีนะ แปดสิบถึงเก้าสิบ กว่าปีนะครับนะประมาณนี้นะ อ่านะครับนะแล้วก็ ส่วนมีดยุคปลายนั้นต่อจากปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับไปจนถึงนู้นนะครับนะปีพศสองพันสี่ ร้อยเก้าสิบสี่ นะ อ่าก็นะครับนะ อ่าลองลองบวกลบคูณหารนะครับนะบวกลบคูณหารดูนะ อ่าก็จะนะแต่ผมเองเนี่ยก็จะต่อให้ผมบอกว่าเก่านะครับนะต่อให้บอกว่าใช่นะครับบางท่านก็บอกไม่เก่าบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ อ่าก็เป็นเรื่องของ อ่าการมองนะครับนะ อ่าก็คงจะบังคับกันไม่ได้นะครับนะ อ่าจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไรก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ อ่าส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้แปลกอะไรนะ อ่าก็ คนจะได้ของดีหรือว่าไม่ดีไปไว้ในครอบครองผมถือว่าการมองนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะ อ่านะครับเมื่อมองเห็นแล้วนะครับคนที่จะตัดสินใจหรือว่าผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจก็ไม่ใช่ใครนะครับก็เป็นตัวท่านเองนั่นแหละนะ อ่าก็เลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะไปไว้ในครอบครัวไปไว้ในครอบครองว่ากันง่ายนะครับนะ ก็จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นก็ยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยและจงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะ อ่าอันนี้ก็ อ่าเมื่อเห็นว่าใช่เมื่อเห็นว่าดีนะครับนะ อ่าท่านเห็นว่าดีท่านเห็นว่าใช่ครับสิ่งนั้นแหละเป็นเนื้อคู่ของท่านเป็นสิ่งที่คู่ควรกับท่านแล้วนะ อ่าก็อย่าไปคาดหวังจะให้คนอื่นนั้น อ่าคิดเหมือนท่านเห็นเหมือนท่านทำเหมือนท่านนะครับมันก็เป็นไปไม่ได้นะ อ่าก็เป็นอันว่าจบอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับนะทีนี้เรามาดูในส่วนของกันนะ ผมก็พยายามที่จะเน้นจุดสำคัญสำคัญนะครับนะ อาการมีดนี่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะครับนะในมีดหนึ่งเล่มนี่อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับองค์ประกอบมีอยู่สามส่วนใหญ่ๆจะเป็นด้ามอาจจะเป็นฝักนะหรือจะเป็นใบนะครับที่สำคัญก็อยู่ที่กันนะครับกันถือว่าเป็นจุดที่ สำคัญนะครับนะจุดที่ได้รวบรวมมวลสารต่างๆบรรจุเข้าไปในแกนกลางนะครับนะของกันเช่นเกศาของหลวงพ่อจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดต่างๆหรือผง อาร์ติเจนะครับต่างๆที่ได้ถูกหลวงพ่อท่านทำการปลูกเสกเอาไว้ก็จะถูกบรรจุเอาไว้นะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยคั่งนะครับนะนี่ตามที่ท่านเห็นอยู่นะ อ่านะครับนะบางเล่มก็จะมีตะกรุดโผล่ออกมานะบางเล่มก็จะปิดมิดนะครับนะก็จะไม่มีนะครับนะแต่มีดบางเล่มก็จะไม่มีตะกรุดนะครับไม่มีตะกรุดแต่ก็อย่างไรก็ตามนะครับนะก็ผ่านการปลูกเสกหลวงพ่อก็ถือว่าจบแล้วล่ะนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คืออยู่ที่ สิบสี่กับห้าสิบเก้า วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่ หรือว่าจะเป็นท่านเก่าๆนะครับนะก็ดีนะเมื่อท่านชมแล้วนะครับเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชม นะหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ อ่าหรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับเมื่อท่านชมแล้วนะครับหากท่านติดตรงไหน หรือว่าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่าก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ